โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผม ตอนนี้กับผมเต้แค่นี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้งานวุ่นมากเลยนะครับผมหน้างาน ก็จะมีงานไฟงานระบบ งานประปางานเฟอร์นิเจอร์นะครับผมโอ้โห ก็อุรุมตุงมงกันนะครับ นี่ครับงานเฟอร์ นี่ก็เป็นห้องตัวอย่างนะครับ ใส่ฝ้าไว้แล้วเนาะ ปูนนี้เราก็ skim ด้วยนะครับผม การ skim อันนี้ก็จะเป็นช่างกระจกนะครับผม นี่ หลายช่างมากครับตอนนี้ ก็จะมีน้ำระบบ RO ด้วยนะครับผม นี่ฝ้านะครับ แล้วก็แขวนมาจากเหล็กเนาะ ข้างบนเลย โอเคครับวันนี้ก็ เดี๋ยวพาเดินทัวร์เลยก็ได้วันนี้ ไป นี่ก็งานก่อฉาบแล้วครับผม นี่นะครับ งานระบบไฟก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม จริงๆมันจะมีงานโครงสร้างจะมีงานระบบใต้ดินอีกนะมันก็จบไปแล้ว นี่ก็งานฉาบ โอเค ที่นี่ก็เป็นศูนย์ไตเทียมนะครับผม เทียนฟ้าประชาการุณนะครับผมได้เป็นชื่อพระราชทานมานะครับ นี่ก็เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับผม อันนี้ก็จะมีงานโครงเหล็กนะครับผม เชื่อมโครงหลังคาเหล็กมีรางน้ำสแตนเลส โอ้ตอนนี้คือแบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ โอ้เริ่มเมื่อยแขน นี่ครับผมก็หลังคาเมทัลชีทเนาะ เราทำการติดตั้ง นี่ก็เหล็ก ทำเป็นโค้งนะครับ สุดยอด นี่เนาะ เขาก็จะบากเนาะ มันก็จะโค้งตามองศาที่กำหนดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งปีกขวานะครับผม ตอนนี้เราจะทำการปิดโซนก่อนนะปิดโซนฝั่งนู้นมาแล้วก็จะกลับมาฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้ก็มีไล่ฉาบไปด้วยครับบางส่วน พอมุงหลังคาจบปุ๊บเดี๋ยวงานฉาบก็จะ มาเลยครับ แต่ก่อนจะฉาบนี่เราต้องจับเสียมก่อนนะครับผมเสียมพลาสติก ให้หมดเลย จะช้าตรงนี้แหละครับฉาบไม่นานหรอกครับแต่จะมานานตรงจับเสียมนะครับ ก็เราไปดูเครนหน่อยนะครับ นี่นะครับ โอ้พอดีเลยพอดีเลยเราเห็น เครนกำลังย้ายนะครับ อ๋อนี่ไงนี่เสียมนะ โอเคเครนเขาน่าจะย้ายเสร็จแล้วตอนแรกมันอยู่ตรงกลางถนนนะครับ โอเคนี่ครับ นี่ก็เป็นหอพักพยาบาลนะครับผม หอพัก AB อันนี้หอพัก A นู่นหอพัก B นะครับ มี3ชั้นโอ้ งานระบบไฟประปาก็ มีวางท่อไว้เรียบร้อยนะครับก็เหลือร้อยสายเนาะ นี่นะครับไล่ฉาบ นี่ก็เทพื้น นี่ก็เป็นห้องตัวอย่างของหอพัก A นะครับ นี่ก็งานระบบ ก็ชั้นสองก็ไล่ ฉาบ นะครับผม อันนี้ก็เป็นนี่เนาะเป็น หม้อแปลงเนาะ นี่งานรั้วนะครับ ชั้นสามนี่จะ น่าจะหลังๆเลยครับที่เข้ามารุมกันอีกทีหนึ่งอันนี้เราจะไปเร่งศูนย์ไตก่อนแล้วก็ชั้นสอง เราจะไล่จากล่างขึ้นบนมานะครับผม เหนื่อยตอนนี้เริ่มเหนื่อย ก็ เดี๋ยวผมว่า ทำคลิปเดี๋ยวจะมีโดรนด้วยเนาะภาพจากโดรนด้วยทีเดียวเลยตอนแรกก็ไม่กะอัดคลิปยาวขนาดนี้นะครับผม ไหนๆก็อัดละ อันนี้อันนู้นก็เป็นนั่งร้านนะครับผม เราจะไปตั้งตึก B กัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจบคลิปผมก็จะขึ้นภาพที่โดรนกันเลยนะครับผมไป